สวัสดีครับ PrePlay นะผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวกับตัว iPhone 14 Pro Max ที่พี่ผมซื้อมาใช้งานเองครับ ในครบรอบ 1 ปีครับ ที่ iPhone เปิดตัวอย่างเป็นทางการคือวันที่ 9 กันยาครับ ครบรอบ 1 ปีใช้งานมาบอกเลยว่าจะขอรีวิวข้อดีเป็นไงบ้าง ข้อเสียเป็นไงบ้างนะผมกับการใช้งานกับเจ้าตัวนี้เลย แล้วก็ข้อดีพี่จะขอรีวิวอย่างตรงไปตรงมาเลยครับว่ามันเป็นไงบ้างนี่ครับ อันนี้พี่จะขอรีวิวพร้อมกับการพูดคุยกับพี่ของพี่ครับผม ซึ่งแกก็ใช้ตัว iPhone 14 Pro Max เหมือนกับพี่นะครับ นี่ใช้ 2 เครื่องจริงครับ ซื้อมา 1 ปีเท่ากันเลยครับผมในการใช้งานซื้อพร้อมวางจำหน่ายเลยนะครับนี่อันนี้สีม่วงนะครับ ก็ใช้งานมา 1 ปีเดี๋ยวจะรีวิวประสบการณ์ในการใช้งานเป็นไงบ้างนะครับผม อย่างแรกพี่จะขอรีวิวก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้างกับตัวนี้ในการใช้งานครับ กับข้อดีที่พี่เจอครับ ผมมองว่าตัว iPhone ครับ ถ้าพี่จะมองว่าในการถ่ายรูปครับ ส่วนมากบางคนน่ะ ถ้าพี่ถามผู้ใช้จริงๆครับ ส่วนมากก็จะถ่ายรูปในที่แบบว่าผ่านแอปซะมากกว่าครับ เพราะว่ากล้องสดของ iPhone นะครับที่ถ่ายมากล้องสดครับ ถ่ายแล้วคุณภาพสีสันออกมาก็ตามที่เห็นครับ สภาพจริงโคตรๆครับ ส่วนมากนะครับผมผู้ใช้ iPhone ส่วนมากก็จะ ถ่ายผ่านแอปซะมากกว่าครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะขอทดสอบในการสัมภาษณ์คนที่ใช้ iPhone 14 Pro Max ว่าส่วนมากถ่ายกับตัว แอปโดยตรง หรือว่าถ่ายผ่าน แอปพลิเคชันเสริมของ iPhone นะครับก็คือใช้ตัว iPhone นี้มานะครับ เป็นไงบ้างในการถ่ายรูป ส่วนมากถ่ายผ่านแอปโดยตรง 1 ปีใช้มาเนี่ยหรือว่าถ่ายผ่านแอปเสริมที่เราลงแอปเพิ่มผ่าน App Store ครับ
ถ่ายผ่านถ้าถ่ายบุคคลก็จะใช้แอปที่เราโหลดมาจากแต่ว่าถ้าถ่ายธรรมชาติหรือว่าต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็ถ่ายแอปของเอ้ยถ่ายเครื่องของ iPhone เลยค่ะ
นี่ไงมันง่ายๆครับผมก็คือส่วนมากกล้องหน้า iPhone แล้วก็กล้องหลัง iPhone ก็ถ่ายผีก็เป็นผีครับ ไม่ได้ถ่ายผีเป็นคนนะครับ ก็คือตามสภาพจริงครับใช้งานมา 1 ปี แต่งานวิดีโอนี่กันสั่นดีมากใช่ไหมครับยืนยันอีกคนแล้วกันครับ
ใช่ค่ะ
นี่
ชัดแล้วก็ กันสั่นสั่นดีค่ะใช้ดีค่ะ
กันสั่นนี่บอกเลยว่าการถ่ายวิดีโอนี่โคตรสุดยอดเลยครับในการใช้งานเป็นตัวท็อปสุดแล้วกันครับของมือถือที่การถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลังคุณภาพโคตรสุดยอดเลยครับผมในการใช้งาน และประสบการณ์จริงๆครับกล้องวิดีโอส่วนมากก็ถ่ายผ่านแอปของตัว Apple อยู่แล้วแต่ถ้ารูปภาพนี้ก็ถ่ายผ่านแอปอะไรครับส่วนมากแอปพวกคาเมล่าต่างๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะอะไรครับในการใช้งานแล้วแบตเป็นไงบ้างครับผมในการใช้งานตั้งแต่1ปีมาแบต อึดไหม
แบตเราใช้ว่าอึดเพราะว่าเรามีiPad เนาะแต่ว่าถ้าใช้อย่างเดียว14 Pro Max เครื่องเดียวทั้งวันนี่ก็น่าจะลดเร็วอยู่นะ แต่อันนี้เราใช้สองอย่างแต่ว่าถือว่าอึดใช้ดี
ยืนยันครับพีก็ว่าอึดแล้วคนที่ใช้ก็คือว่าอึดเหมือนกันครับบอกเลยว่ามันอึดจริงตอนนี้ผมสุขภาพแบตเป็นไงบ้างครับผมในการใช้งานมา1ปีแล้วมันลดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อ่าตอนนั้นกดไปเนาะเพิ่งเดือนที่แล้ว100ใช่ไหม <laughs> ไม่กี่วัน97
มันบ่งบอกว่า iPhone 15 จะเปิดตัวเนาะ
จะมา
แล้วก็มันก็มีอาการค้างของแอป คือนี่ให้ดูแล้วกันครับผม เดี๋ยวพีให้ดูว่าแบตนี่ครับเดี๋ยวเท่าไหร่ เห็นไหมครับว่ามันก็มีอาการค้างของพี่ก็เหลืออยู่ 91% แบต เห็นไหมครับว่า
เป็นเมื่อกี้เลยนะปิดปิดเปิดเครื่องสูง
เห็นไหม ใช่ มันเป็นเพราะว่า มันจะเปิดตัว iPhone ใหม่นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมทุกคนเป็นแน่นอนครับ ไม่เป็นช้าก็เป็นเร็ว ดังนั้นนะผมเราต้องไปซื้อใหม่ก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าราคามันแพงเหลือเกินครับ
แพง
แพงมาก ปีนี้ 50,000 แน่นอนครับ กับ 15 เนาะในการใช้งานครับ ในส่วนเรื่องหน้าจอ Dynamic เนี่ย ใช้งานมา 1 ปีสำหรับพีก็มองว่ามันเป็นลูกเล่นที่ perfect มากครับ มันสวยงามแล้วมันก็ใช้ไปใช้มาก็รู้สึกว่าชอบมันแล้วกันครับ ในการใช้งานแต่ก่อนนะพีบ่นมากว่า
ชอบนะ ชอบเหมือนกัน
ใช่ไหม ชอบเหมือนกัน แบบแต่ก่อนนะบ่นมากว่ามันแบบลำบากสายตาไหมแต่พอใช้งานไปมันคือเอกลักษณ์ของ
มันสะดวกสบาย ไม่ไม่ไม่
Apple ไปเลยอะ
แต่จอสวย
ใช่
บนจอชัด
จอมัน 2,000 นินไง คือมันสู้แสงดีมากของตระกูลสมาร์ทโฟน
แต่อยู่ในอย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่นะเนี่ยถ่ายอย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่แต่แสงถ้าอยู่ข้างนอกอะ
ใช่ ใช่ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกๆเลยครับผมที่หน้าจอมันสวยงามมากที่ใช้งานมา บอกเลยว่าพี่ผมใช้งานในการตัดต่อวิดีโอที่กลางแจ้งถือว่าโอเคมากครับ 1 ปีที่ใช้งานมาในตัดต่อ Luma Fusion บอกเลยว่าโคตรลื่น จริงๆ ตัดต่อเคยตัดต่อวิดีโอไหมครับ
ตัดแต่ไม่เยอะ ก็จะลงพวก แอป นั่นเฉยๆ TikTok เฉยๆ
พอ CapCut แต่พี่ผมใช้ Luma Fusion ในการตัด
เออใช่ใช่ใช้ CapCut
CapCut ไง
แต่ว่าถ้าแต่งรูปแบบถ่ายแล้วถ่ายอย่างนี้ใช่ไหมเอากล้องสดถ่ายแต่เราแต่งก็อยู่ข้างใน iPhone สบาย
ใช่ ใช่ นี่ครับ นี่ครับผมก็ถ้าตัดต่อพี่นะครับผม ตัดต่อผ่านแอป Luma Fusion คือมันดีมาก เป็นสมาร์ทโฟนที่ตัดต่อเป็นเบอร์หนึ่งของพี่แล้วกันครับ ตัดต่อวิดีโอบอกเลยว่าพี่ใช้งานโคตรเยอะ อึดจริง พี่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ สัมภาษณ์ถามบุคคลที่อยู่กับพี่ประจำครับว่าจริงไหมในการใช้งานในการตัดต่อ
คุ้ม
โหดมาก
คุ้มโหดมาก
ใช่
แบบไปถ่ายกลางแจ้งร้อนร้อนแบบร้อนร้อนจนแบบร้อน
มันแจ้งเตือนออกมา
ร้อนจนแบบจนใช้ไม่ได้แบบต้องพักอ่ะ
นั่นแหละครับ คือบอกเลยว่าตัว CPU A16 Bionic ตัวนี้ครับ ตัดต่อดีมาก เล่นเกมดีมาก
การสั่น
การสั่นของกล้องก็สุดยอดมากครับ ในการใช้งานบอกเลยว่าแบตอึดจริง เครื่องมันก็ใช้งานมากในการใช้งาน ลำโพงเสียงเป็นไงบ้างครับ ตั้งแต่ใช้งานมาลำโพงเสียงดีไหม
ก็ดีนะก็ถือว่าดี
ส่วนตัวของพีก็ลำโพงก็ถือว่าเสียงดีมาก เสียงดีแหละของตัว iPhone น่ะ คือมันมีเสียงเบสเสียงกลางพอดีครับ มันเป็นตัวลำโพงที่ดังกระหึ่มมาก 2 ตัว นี่ครับ บริเวณด้านล่างแล้วก็ด้านบนตัวนี้ครับ
ใช้
ถือว่าสุดยอดมาก
ใช้คุ้มจริงๆพี่มันใช้คุ้มจริง
คุ้มจริง นี่ เห็นไหมครับว่าผมใช้จริงนะครับ
ๆมัน
ด้านข้าง
โทรศัพท์ก็คือคุ้ม
นี่ครับ เสียงโคตรดีเลยครับ ดูเสียงครับ
แต่ถ่ายวิดีโอตอนร้อนๆเนาะวิดีโอตอนร้อนๆโหดมาก
สุดยอด เสียงลำโพงนี้โคตรดี คือถ้าแนะนำคนน่ะ
จริงๆไม่ดังมากนะแต่เพราะ
แต่มันเสียงเบสไง
อ่า
เสียงเบสมันดีมากครับในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่าเป็นคุณภาพที่โคตรดีมากเลยครับผมในการใช้งาน detail ของกล้องหลังมันมีมิติมากในการใช้งานครับ detail กล้องหน้าถือว่าในการถ่ายวิดีโอก็ถือว่าดีนะสำหรับการใช้งานจริงๆอ่ะ ดูคลิปครับผมในช่องพีจริงๆอ่ะพีถ่ายเยอะมากครับผมถ่ายในการรีวิวตัวสินค้าโดยใช้ iPhone 14 Pro Max ในการถ่ายถือว่าสุดยอดมากครับในการใช้งานแล้ว UI ครับผมกับ iOS นี้ลื่นไหลไหมแต่ก่อนใช้ตัว Android มาแล้วเปลี่ยนใช้ iOS นี่บอกเลยว่า UI ลื่นไหลไหมครับผมในการใช้งานตัวนี้
โอ้นานแล้วนะใช้ Android เปลี่ยนตอนนั้นใช้ Android แล้วมาเปลี่ยนมา11 Pro Max เนาะก็ข้ามกันเลยอะแต่ว่าก็ดี ก็ถือว่าเมาส์มันแตกต่างอยู่แล้วแหละไม่งั้นจะใช้ iPhone มาตลอดหรอ11 12 Pro Max หมดเลยแล้วก็มา14ข้ามมา
ใช่ เพราะว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับผม
แต่15 คิดอยู่เพราะว่า ราคาสูง
แต่ 15 มีพอร์ต USB Type C นะครับ เราก็สามารถ
นี่สิ่งที่อยากได้
สิ่งที่อยากได้ทุกคนอยากได้คือเป็นตัวพอร์ต
นี่แหละ
Type C ครับ
ที่จริงอัน14นี่ก็นั่นแหละนะ
มันก็ perfect นะ
ใช่
ถ้าแนะนำคนทั่วไปใช้อ่ะ
เพราะว่า15มันก็
14 15 มันก็ใกล้เคียงกันนี่แหละ
เหมือน
บอกเลยว่า body ก็อันเดียวกันนี่แหละในการใช้งาน
ถ้าไม่มี Type C ไม่สนใจเลยนะ
ถ้าใช่
จริง
ผมก็ไม่เปลี่ยนถ้ามี Type C เพราะว่า Type C มันจำเป็นมากครับ เวลาเราตัดต่อ เวลาลงรูป
ไอที่มัน iPad ใช่ไหม
มันใช้กับ iPad ได้
ชาร์
เพราะว่าใช้ iPad Pro iPad Air สมัยนี้มันเป็น
จดี
Type C หมดแล้วครับ iPad Gen 10 ก็เป็น Type C ดังนั้น มันเป็นพอร์ตที่จำเป็นมากครับในการใช้งาน ถ้า iPhone ไม่เปลี่ยนนี้ก็ผมว่ายอดขายก็ลงครับ ถ้าไม่เปลี่ยนเป็น
แต่ราคามันสูงช่วงนี้
ราคา 50,000 up อยู่แล้วเพราะว่า
เศรษฐกิจไม่ดี
ค่าเงินครับ มันพอใจซื้อครับ
เออ
มันไม่ใช่แบบ มันก็ไม่ได้คุณสมบัติมันดีหรอก มันก็ราคาเท่ากับ Android ราคาแบบ 4-5 หมื่นเหมือนกัน รุ่นท็อปก็แพงเหมือนกันเนาะดังนั้นก็แล้วแต่คนชอบครับว่ามันเป็นไงบ้าง
แต่ iPhone ดีอย่างนึงคือว่ารุ่น11อะไรอย่างเงี้ย12ราคาที่ลงมานิดนึงแต่ก็พวก11 12ก็ใช้ดีหมดเลย
แล้วปัญหานะครับที่พีเจอจริงๆกับตัวนี้เวลาถ่ายที่แสงน้อยครับ noise มันเยอะ
จริง
เออ เห็นไหม จริง มัน noise เยอะถ่ายวิดีโอนี่ยิ่งแล้วใหญ่
นี่ ใช่ ตั้งกล้องถ่ายอันเนี้ยก็คือ noise จริง
noise มันเยอะครับ noise มันเยอะแล้วมันเป็นแสงแบบ บอกตรงว่า noise เยอะ ถ้า iPhone รุ่นใหม่ปรับค่า F ขึ้น พี่จะแบบสุดยอดมาก เช่น ultra wide นี้แบบถ่ายปั๊บ noise เยอะมาก วิดีโอกลางคืนนี่ถ่ายมาอยากรู้ว่าวิดีโอกลางคืนนี่ถ่ายเป็นไงบ้างครับ เอาตรงว่า noise เยอะ
ไม่ถ่ายในห้องก็เหมือนกันเนี่ย ถ้าแสงไม่เยอะก็คือมันนอยนอยจริง
ใช่ มัน noise เยอะมาก แล้วก็ที่เจอครับคือการลงข้อมูลในคอมอ่ะ มันช้ามากเพราะว่ามันพอร์ต Lightning 2.0 ครับ บอกเลยว่าเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนพอร์ตสมัยอยุธยาตอนต้นครับ โคตรโบราณเลยครับ ตั้งแต่ iPhone 5 ครับพอร์ตตัวนี้ยังไม่ใช้ iPhone 14 Pro Max คือโคตรกักครับผมในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่าโคตรกักจริงๆในการใช้งานตัวนี้กากมาก แล้วก็ในการชาร์จนะครับ มันร้อนไหมรู้สึกว่ามันร้อนไหมครับ ถ้าชาร์จแบบเยอะๆ
ไม่ ไม่นะ
อันนี้คือใช้งานทั่วไปครับแต่ถ้าแบบพีตัดต่อไปร้อนจริง
ร้อน อันนี้ใช้งานไม่เยอะโทรศัพท์อ่ะไม่หนัก
แต่พอใช้งานจริงๆอ่ะมันร้อนมากในการใช้งานครับแล้วก็เล่นเกมครับบางที frame rate มัน drop ลงใช่มันก็ร้อนหมดแหละทุกยี่ห้อ
ตอนชาร์จใช่ไหมมันร้อน ร้อนหมด
แต่ iPhone มันร้อนผิดปกติกว่าเพื่อนครับแต่มันก็ถือว่ามันจัดการความร้อนแล้วก็ body ครับ body มันสวยดีนะเอาตรงๆนะแต่เวลาใส่เคสอะใส่ยากไหมถามจริง ถามพวกคนทั่วไปครับว่าใส่เคสใส่ยากไหม body เป็นเหลี่ยมๆแบบเนี้ย ใส่โคตรยาก
เขียนไม่เป็น
ยากมากบางคนนี่แกะไม่เป็นครับ แกะยากมากแล้วก็ครอบเลนส์ครับใช้มา1ปีก็ถือว่าโอเคมากในการใช้ตัวนี้มานะ นี่ครับ สรุปว่าผมใช้งานมาในตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว iPhone ที่ ดีในการใช้งานถ่ายวิดีโอนี่ส่วนมากพี่มาถ่ายวิดีโอครับบอกตรงว่าโคตรดี กล้องนี้แนะนำว่าให้ผ่านเลยครับผ่านแอปดีกว่าในการใช้งานนะครับ
ถ่ายบุคคลนะ
ถ่ายบุคคลก็สวยแต่ถ้า สุดท้ายถ่ายบุคคลนี่เอาไปแต่งไหมถามจริงเอาไปแต่งไหมเอาไปแต่ง ไม่ได้อวยครับเอาไปแต่งพวกเนี้ย เอาไปแต่งแล้วไปลง IG ใช้แอป IG เสริมอันนี้ขอแซะก่อน <laughs> เพราะว่าก็ iPhone ครับมันถ่ายผีเป็นผีไงครับมันไม่ได้ถ่ายผีเป็นคนเหมือนบางยี่ห้อนะครับส่วนมาก Android นะถ่ายผีเป็นคนโอ้ถ่ายคนเป็นคนนะครับแต่อันนี้ถ่ายคนเป็นผีครับ iPhone นะ <laughs> ในการใช้งานแบบนี้แหละของ iPhone นะครับสไตล์ iPhone ใครชอบก็ไปแต่พี่ชอบนะระบบมันรู้สึกว่าในการใช้งานคือมัน enjoy กับผู้ใช้ดีครับมันใช้งานง่ายสำหรับคนที่เปลี่ยนมา Android อ่ะมาใช้ iPhone ก็ถือว่าดีมาก
นี่ไม่ได้สัมภาษณ์เนาะญาติเราที่ใช้
ใช่
อะไรนะ
Android
เราบอกยี่ห้อมาตึ๊ดๆสอสมัยเยอะๆไอ้หลายๆปี
ใช่
Android แล้วเปลี่ยนมาใช้14อ่ะไม่ได้สัมภาษณ์มันเลย
เออ ถ้าสัมภาษณ์ได้นี่อยากสัมภาษณ์มากเพราะว่า
<laughs> ข้ามมาก
ใช่เพราะว่าคนแบบเขาข้ามตั้งแต่รุ่น Android เวอร์ชันแบบ6 7อย่างเงี้ยแล้วมาใช้ iPhone เขาแบบเหมือนคนละโลกกันนะครับผมในการใช้งานนี่แหละอยากให้สัมผัส
Android ยี่ห้อหนึ่งปี2016
อะไร A อะไรอย่าง A ของ Samsung ไม่อยากกล่าวหายี่ห้อแล้วแต่มันทนมาก
แต่ใช้ดีทนมาก
เกือบ10 ปีนะครับ
ไม่ดับด้วยนะใช้ได้ด้วยนะ
ใช่ 10ปีใช้จริงนะครับผมในการใช้งาน
แบตดีด้วยอันนั้นน่ะ
แล้วก็สวัสดีครับพีก็จบการพูดคุยเกี่ยวกับนะครับผมการใช้งานตัว iPhone 4 Pro Max ใน 1 ปีเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมแล้วก็ผมจะรีวิว iPhone 15 นะผมอย่าลืมกดติดตามด้วยสวัสดีขอบคุณครับ